สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Like สาระกับครูปูอีกแล้วนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะปูอยู่กับ Yaris ค่ะ ห้า ประตูคันนี้นะคะ ซึ่งมันมีการปรับปรุงมาใหม่ค่ะ ส่วนปรับปรุงอะไรมาบ้างนะคะ ปูจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและมาชมกันค่ะ ค่ะ เจ้า Yaris ห้า ประตูนะคะ หรือว่าเจ้า Yaris Hatchback รุ่นนี้นะคะ จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม เกรดรุ่นนะคะ ก็คือจะมี Entry Sport แล้วก็ Sport Premium ส่วนที่ปูนำชมอยู่นี้นะคะ จะเป็นตัว Sport ค่ะ ซึ่งเป็นเกรดกลางนะคะ Yaris Hatchback รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เครื่องยนต์เป็นแบบ Dual วี วี ที ไอ อี นะคะ ซึ่งควบคุมจังหวะการเปิดปิดนะคะ ของวาล์ว ไอ ดี นะคะ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้แม่นยำนะคะ แล้วก็ได้อัตราเร่งที่ดีค่ะ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะ ในส่วนของรูปลักษณ์ค่ะ การออกแบบนะคะ เราออกแบบให้ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Multi Reflector ซึ่งดีไซน์มาใหม่นะคะ ให้เข้ากับรูปโฉมนะคะ ของตัวรถนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจังหน้านะคะ ด้านบนค่ะ ปรับปรุงมาใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราปรับเป็นสีดำเงานะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความหรูหรานะคะ ดูลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ กันชนหน้าด้านล่างค่ะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะทำให้เสริมภาพลักษณ์ในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ พร้อมกับระบายอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้นะคะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าในรุ่นสปอร์ตพรีเมียมค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าในส่วนของตรงนี้ค่ะ กรอบไฟตัดหมอกก็จะมีการปรับปรุง ทำให้รับกับกันชนหน้ากับกระจังหน้านะคะทำให้รูปลักษณ์เนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในขณะที่เราเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ เราก็ปรับดีไซน์มาใหม่นะคะ ให้ดูสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับในส่วนของสปอยเลอร์หลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ และในส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่นะคะทำให้เราสามารถบรรจุสิ่งของนะคะลงไปได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ แต่ก็ยังมีพื้นที่ใช้สอย เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดด้วยนะคะ และมีแผงกั้นสัมภาระด้านท้ายนะคะ เพื่อแยกพื้นที่ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ กับห้องเก็บสัมภาระออกจากกันได้อย่างชัดเจนค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะนะคะ พื้นด้านหลังจะเป็นแบบเรียบนะคะ มาพร้อมกับผ้ายางนะคะ ดีไซน์เฉพาะรุ่นของตัว Yaris เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะวัสดุเบาะนะคะของ Yaris นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็หนังสังเคราะห์นะคะ ซึ่งจะทำให้สะดวกสบายในเรื่องของการใช้งานนะคะ ลดปัญหาเรื่องของฝุ่นทำให้ลูกค้าค่ะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และในรุ่นนี้นะคะ ส่วนที่มีการปรับปรุงก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ซึ่งตัวพวงมาลัยค่ะจะเปลี่ยนวัสดุเป็นหนังนิ่มนะคะ พร้อมกับเดินด้ายด้วยสีฟ้านะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และในรุ่นนี้ค่ะ วัสดุ ของที่นั่งนะคะ จะเป็นเบาะหนัง พร้อมกับเดินด้ายสีฟ้านะคะ เพื่อเข้าชุดกับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ Yaris นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กก็ตามนะคะ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ Yaris ไม่น้อยหน้าใครเลย เพราะว่าเรามีถุงลมนิรภัยนะคะ ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของเรื่องระบบเบรกค่ะ ที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ที่ช่วยป้องกันล้อล็อก ในขณะที่เรามีการเหยียบเบรกอย่างกระทันหันนะคะ มี อี บี ดี ที่ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ ไปยังแต่ละล้อให้มันสมดุลกันนะคะ แล้วก็มี ดี เอ นะคะ เพื่อช่วยเสริมแรงเบรกทำให้ระยะเบรกสั้นลง ทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญค่ะในส่วนของตัว Yaris นะคะ เรามีระบบ เอส เอ ซี นะคะ ที่ช่วยออกตัวนะคะ บนทางลาดชันนะคะ ไม่ว่าจะในขณะที่เดินหน้านะคะ หรือว่าถอยหลังขึ้นทางลาดชันก็จะช่วยให้เราปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจะช่วยหน่วงเบรกไว้เป็นระยะเวลาถึง สาม นาทีด้วยกันนะคะ และนอกเหนือจากระบบความปลอดภัยที่เรากล่าวมานะคะ หากคุณลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อค่ะเป็นตัวเกรดสปอร์ตพรีเมียมนะคะ เราก็ยังเสริมในเรื่องของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมนะคะ อีก สอง ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรกคือจะเป็นระบบ แอล ดี เอ นะคะ ก็คือ Lane Departure Alert คือช่วยเตือนรถเมื่อออกนอกเลนนั่นเองนะคะ และตัวที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัว พี ซี เอส ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชน ซึ่งหากลูกค้าค่ะต้องการความปลอดภัยที่มากขึ้น ก็สามารถเลือกเป็นทางเลือกเกรดสปอร์ตพรีเมียมได้เลยนะคะ ค่ะ และวันนี้ค่ะปูก็ได้พาทุกท่านค่ะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Yaris กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ปูพาไปทำความรู้จักกับรถรุ่นไหนนะคะ ก็ inbox กันมาได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Like สาระกับครูปูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ